ฟิกดอกเข้าหัว ห่วงชิงคลิป ขอขอแก้แค้น โดน โดนไงวะ เกิดก็เปิดมาเพื่อน อยากเกิดก็เปิดแก้ทางบอล เปิดก่อนได้ปูดหรือเปล่าเปิดก่อนได้ปูดหรือเปล่าฮะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีนะที่ผมจะมาสอนเพื่อนๆทุกคนเนี่ยเล่น Florentino ในตำแหน่งของ offlane นะครับ หลายๆคนขอมาค่อนข้างเยอะ เพราะว่าคนติดตามผมส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมาจาก Florentino นะครับผมก็เลยอยากจะจะแบบว่าตอบแทนเอ้ยโอ้โหเจอเลเตอร์ได้ แก๊กอเลเตอร์นะครับ คือเมื่อกี้เหมือนเขาจะเลือกคิกซี่ถูกไหมแต่ผมถ้าจะเจอนะผมว่าเจอคิกซี่ดีกว่าอเลเตอร์ผม <laughs> กูอยากจะปวดหัวว่ะแต่ปวดหัวไม่ได้ไงเมื่อกี้กินยาพารารอไว้ละ โอ้โหเอมิลี่นะครับผมมันเอาใครป่าวะไม่ยีน่าก็เอมิลี่ป่าครับเอาว่าไปดูในเกม ใหม่ Golden เติมเกมสามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ golden termgame dot com ได้แล้ววันนี้ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผงในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ แพ็คคูปองเติมเข้าไวภายใน ห้า นาทีและอย่าลืม แอดไลน์ แอด Golden Termgame และเพจ Golden Termgame เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้อย่าพลาดกันนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบอกเลยว่าใครที่ไม่เข้ามาดูคลิปนี้โคตรพลาด สาระความรู้ได้ไปเต็มๆแน่นอนนะครับสำหรับเมนฟอเรนมือใหม่มือเก่า นะครับใครที่ไม่ได้จับมานานนะครับอย่างที่ผมบอกว่าเล่นฟอร์เรนเนี่ยลำอย่างเดียวไม่พอ นะครับลำเป็นอย่างเดียวไม่พอการเดินเกมต้องต้องได้ด้วย นะครับการอ่านเกมอะไรพวกนี้มันมันต้อง มันมันต้องเขาเรียกว่าอะไรวะ อืม คือคือมันต้องไปด้วยกันได้อะมันรวมๆกันนะครับประมาณนั้นเลย เจอยีน่าก็ชิวๆนะครับ อุ้ยโอ้โหมันสองว่ะ โอ้โหเข้าทาง เชี่ย skill มันแรงจังวะ อันนี้ถือว่าเป็นการดูเชิงแล้วนะครับ skill ยีน่า skill หนึ่ง skill สองมันเอาผมจะตายเลยเหรอวะมันแรงเวอร์ไปเปล่าวะ เลือดน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ มีสองไม่กลัวอยู่แล้ว เฮ้ย นี่คือปลาขู่ เป็นการเช็ค นะครับ คนนี้เชิงมันดี เวลาเล่นต้องระวังเว้ย ฟิกดอกเข้าหัว หัวแตก เป็นไง ผมบอกแล้ว เป็นการลองเชิง โอ้แต่มันเดินมาบนสามตัวอเลเตอร์ยังไม่สี่นะครับตอนนี้ ใครที่เข้ามาดูยังไม่กดไลค์ก็ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ผมขอ กี่ไลค์ก็ได้ อืม แต่ขอเข้ามาแล้วกดให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ผมก็จะตั้งใจทำคลิปดีๆ ออกมาให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันบ่อยๆนะครับ ใครกดไลค์ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งร้อยล้านพันล้านนะครับผม ขอให้ได้แฟนหน้าตาดีหล่อสวยเอ็กหมวยอึ๋มนะครับ ผมว่าผมจะไปสมัครแดนเซอร์อยู่อ่ะ อืม ผมจะไปเต้นเด้าหน้าห้านนะครับ เผื่อเผื่อเผื่อได้กับเขาสักคนสองคนนะ ข่าวยิ่งดังด้วยช่วงนั้น อ้ำ อันนี้คนรู้ก็รู้นะครับ ใครที่ไม่รู้ก็ ก็ ก็ไม่ไม่รู้ไม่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  ไว้เราเล่นเกมดีกว่า เราจะหาตังค์จากการคิวไม่ได้นะครับ เราต้องหาตังค์จากการฟาร์ม นี่เว้ยโหอยากโดนดึงว่ะ ฮะ แก๊กดึงพอไหวอเลเตอร์จับกูพอเลยว่ะ โยนมือถือทิ้งได้เลยเมื่อกี้ ล่างแตกไวไปหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร แต่ถ้าเพื่อนไม่สลับผมก็ รับบนแทนก่อนแล้วกัน ฝั่งตรงข้ามมันก็ยังไม่สลับนะครับแวน เยดเค อืมจะจุกเพื่อ อันนี้ผม solo rank มานะครับ เวลาเล่นก็เล่นตามเกมอะครับ เพื่อนเล่นยังไงเล่นอย่างนั้นเลย แล้วก็พยายามเดินเติมเลนช่วยเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนเน้น fight แล้วก็ fight ตามมันเลย จะไปรอ มาเด หวัดดีจ้า วะ วะ โห เออ คือเมื่อกี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมโดนอะไรบ้างเหมือนกันนะ ซีซีโคตรเยอะ ที่มันเหมือนโดน คือเหมือนมันเป็น chain ซี ซี ครับทุกคนพอเข้าใจไหมแบบเป็นการทำ ซี ซี ต่อเนื่องครับ พอเราหลุดจากอีกตัวหนึ่งก็ไปโดน ซี ซี อีกตัวหนึ่งมันก็เลยดูเหมือนโดนนานอะไรเงี้ยครับ อันนี้เขาเรียกว่า chain ซี ซี นะครับ ประมาณนั้นเลย ต่อรอเพื่อน ให้เอลสูไปอยู่ข้างบนนะครับ มันจะยืนง่ายนะ ไม่ไม่ต้องไปห่วง score kill เยอะนะครับ คือเราเล่นตามเกมไปเรื่อยฟาร์ม อย่างที่บอกครับว่าเราจะหาตังค์จากการฟาร์ม เอ้ยจากการ kill ไม่ได้ เราต้องหาตังค์จากการฟาร์มนะครับ ไอเทมเนี่ย ผมจะขึ้นตาม โอ้โห เพื่อนโดนล็อกคมคม ผมก็จะขึ้นตามสถานการณ์เลยนะครับ เอ้ย โอ้โห โอ้โห กูไม่ได้ กูไม่ได้ขยับ ขนาดนี้ก็ฆ่ากูเถอะเฮีย เปลี่ยนรองเท้าให้ไวเลย ไม่ไหวว่ะ เมื่อกี้ผมประมาทเขาไปหน่อยนะครับ คนนี้ผมรู้จากเชิงแล้ว แก๊กคนนี้มันดึงแม่น ต้องระวังตัวนิดนึง จริงคลิป เรียบร้อยชะตาขาดละ หัวแตก อันนี้ก็เป็น step ที่ เป็นถือว่าเป็นเป็นเทคนิคแล้วกันนะครับ พอเรามี passive เนี่ย การกดโจมตีธรรมดาเนี่ย มันจะเป็นการพุ่งเข้าไปตีนะครับ เหมือนเหมือนชิ่งเข้าไป เอ่อเป็นเป็นการย่นระยะนะครับทำให้เราไม่ต้องเสีย flicker ก็ได้ คือเป็นการพุ่ง แล้วก็ย่นระยะเข้าไปหาฝั่งตรงข้ามนะครับ ประมาณนั้นเลย
สัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวาย
จริงๆอ่ะกูอธิบายให้มันเข้าใจง่ายนะ แต่กู กูปวดหัวกับตัวเองว่ะไอ้เหี้ยมันอธิบายอะไรเข้าใจยากจังวะผมว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับ แต่พอเวลาผมพูดให้มันเป็นหลักการเนี่ยมันค่อยพูดไม่รู้เรื่องไง อืม แตกสองเย็ดเค โอ้โหเอมิลี่ตีไม่เข้าเลยวะ เฮ้ย ปาดอกเข้าหัว หัวแตก แต่ผมชอบไอตัวนี้นะ ไอผีทะเลทรายอะอาเซนกา รู้สึกว่าตัวมันตัวมันช่วยได้เยอะดี skill มันกว้างไง ห้าพันหก ตอนนี้การเงินก็ไม่ได้แย่นะครับ สกอร์รวมอยู่ที่ สิบต่อสิบเอ็ด นะครับ ตอนนี้โคตรสูสีดูดี
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
โอ้เพื่อนโดนแล้วว่ะ อืมขอขอแก้แค้น เรียบร้อย แวนแตก
อย่าทำเลือดเลอะรองเท้า
โอ้ยแก๊กวิ่งโคตรไว เป็นนักแข่งโอลิมปิกหรือไงวะ รองเท้าแว้นนะครับ โอกาสดึงโดนอ่ะมันเอ้ย โหมันโผล่มาไงวะ มาดิ อยากเกิดก็เปิดมาเพื่อน อยากเกิดก็เปิดมาตัวมันถึกอะไรขนาดนั้นวะ เฮียเอมิลี่ใส่แทงป่ะนี่ ลำยี่สิบกระดอกอะเมื่อกี้ เนี่ยเซตนี้ก็จะเป็นเซตที่ผมออกบ่อยๆนะครับเป็น ดาบฟ้า ก็สะท้อน ทอยอะไรอย่างนี้นะครับเวลาผมเล่น มันเป็นไอเทม สมดุลอะดาบฟ้าก็เป็นไอเทม damage ที่มีการ damage ในตัวนะครับ เป็นไอเทมที่ค่อนข้างเหมาะกับฟอร์เรนส่วนใหญ่ผมจะออกดาบฟ้านะครับ แล้วแต่เกมเหมือนกัน โอ้โหแก๊กดูดยับ สเต็ปมันโคตรดี อเลเตอร์ไม่อยู่นะตอนเนี้ยคือถ้าจะเล่นเนี่ยผมต้องรีบเล่นตอนอเลเตอร์ไม่อยู่เว้ยเพราะว่ามันมีตัวเดียวอ่ะที่มันจะจับผมได้อ่ะแล้วตอนผม ulti โดนอ่ะ ถ้าผม ulti โดนเนี่ยถ้ามันมีไอ้สี่ตัวเนี้ยคือผมจะลำได้สบาย แต่อเลเตอร์มันตัวแก้ทางฟอร์เออ มาดิ อืมเปิดก่อนได้ปูดหรือเปล่าเปิดก่อนได้ปูดหรือเปล่าฮะ เออโอ้โห มิงกำลังจะเกิดอเลเตอร์เดินมาคุมกำเนิดกูได้ไงวะ ไอ้เฮีย โอ้โหมันสาด skill ใส่ใครวะ ยิง creep ก่อนลูก เนี่ยครับผมไม่ชอบเลยอเลเตอร์เนี่ยตัวแก้ทาง พยายามแบบว่าตัดอเลเตอร์ให้ได้ก่อนไม่งั้นถ้าสมมติว่าเเพื่อนโดนจับเราก็เข้าเลยหรือไม่ก็เราอาจจะต้องล่อจับให้เพื่อนและให้หมึกสาร ulti ให้ก็ได้นะครับแต่ว่า ประเด็นมันคือเกมนี้มันโซโล่ไงถ้าสมมติว่าผมเข้าไปล่อโดนจับแล้วเพื่อนไม่ตามกูก็ซวยนะครับเราเราก็ต้องเอาความปลอดภัยเราไว้ก่อนให้เพื่อนโดนจับค่อยเข้าก็ได้นะครับ เนี่ยเพื่อนเข้าให้ละ รอมันจับ มาดิแล้วกูเปิดสด อุ้ยลำยับลำยับอุ้ยเอื้อ แวนซอยรัวๆ damage ที่ผมน่าจะโดนจากแวนน่าจะโดนจากแวนเยอะสุดแล้วอะ จะปล่อยให้ carry ฟรีไม่ได้นะครับแล้วยิ่งเป็นแวนเนี่ย ดี พี เอส มันมันเวอร์เกินนะครับ ซอยยับยับและได้ข่าวว่าแผ่นหน้าเนี่ยจะโดน buff มาด้วยโอ้โห กูถามจริง อาร์ วี มันไม่รู้จะ buff จะ nerf ตัวอะไรแล้วเหรอวะ ฮาร์ จี เอ็ม กูละปวดหัวว่ะตัวเยอะแยะไม่ buff buff ตัวแต่ตัวเดิมๆอ่ะตัวที่มันโดน nerf ไปแล้ว buff มาอีกแล้วแล้วก็ nerf แล้วก็ buff แต่ตัวเดิมๆ
ลุยแล้วนะ
โหโคตรสโลว์
Holy Dragon has เจ้านี่กลิ่นเหม็นชะมัด
เปิดก่อนได้ปูดหรือเปล่า ลำลำยับลำยับ แตกหนึ่ง เฮ้ย สวยว่า นี่สิ่งที่ผมต้องการนะครับผมโดนจับปุ๊บหมึกสัตว์อันตีปั๊บถือว่าเพื่อนเราเป็นงานนะครับ แต่มันก็ต้องทำแบบนั้นอยู่แล้วป่าวะ เนี่ยถ้าเจอโลมแบบนี้ผมก็เล่นชิวๆเลยนะครับเฮ้ย โอ้ cancel ไม่ติดอ๋อ เมื่อกี้ผมจะ cancel นะ cancel ไม่ติด มันก็เลยดูเหมือนงงๆนิดนึงนะครับ ปาดอกเข้าหัวลาดคมคม จี จี ครับ เห็นไหมพอมีของเราก็จะเริ่มเล่นเล่นได้ประมาณนี้เลยนะครับ เอ็ม วี พี ชิวๆ แต่เพื่อนเราเล่นดีด้วยนะครับเกมนี้มันก็เลยทำให้เราเราเล่นง่ายนะครับฟอร์เรนแผ่นนี้เนี่ย มีของประมาณ ถ้าจะเล่นได้เยอะนะผมว่าต้องมีดาบฟ้ามีดาบฟ้ามีเกราะสะท้อนหรือถ้าฝั่งตรงข้ามตัวเวทมันเยอะ สามสี่ ตัวช่วงนี้ผมเจอบ่อยด้วยฝั่งตรงข้ามชอบหยิบเวทมา สามสี่ ตัว ก็พยายามขึ้นทอยมาก่อนนะเพราะว่าฟอร์เรนเนี่ยมันเป็นตัวที่ค่อนข้างแพ้ damage เวท นะครับแล้วก็ ออกของตามสถานการณ์นะครับอย่างที่บอก ประมาณสองชิ้นเนี่ยเราจะเล่นได้ค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเป็นช่วงต้นเกมผมว่า ต่อให้มันจะลำเก็บทุกดอกยังไงฟอร์เรนตัวมันก็บางอยู่ดีนะครับมันไม่สามารถรับได้ทุก skill นั้นในช่วงต้นเกมนะครับถ้าของมันไม่เยอะพอ นะครับรอฟาร์มรอของไปก่อนนะครับสัก สองสาม ชิ้นค่อยรอเล่นก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็จะมีบางสถานการณ์ที่เราเจอไอ้พวกตัวแก้ทางแบบเนี้ย แก๊กก็ไม่เชิงว่าเป็นตัวแก้ทางฟอร์เรนนะครับฟอร์เรนเนี่ยเป็นตัวที่แก้ทางแก๊กด้วยซ้ำนะแต่ว่าเกมนี้เนี่ยเขามีอเลเตอร์ไงที่ เอาไว้ combo กับแก๊กนะครับแบบมันดึงผมมาปุ๊บแล้วมันวาง skill หนึ่งแก๊กดูดพอแก๊กมันดูดเสร็จปุ๊บเอ่ออเลเตอร์มันจับต่ออะไรอย่างงี้ถือว่าเป็นการ chain ซี ซี นะครับโอกาสฆ่าเราได้เนี่ยมันค่อนข้างสูงนะครับ ก็ก็ก็อย่างที่บอกครับดูตามสถานการณ์นะครับถ้าถ้าเพื่อนเล่นดีแบบนี้แล้วก็เราก็เล่นง่ายนะครับชิลๆโอเคประมาณนี้เลยนะครับถ้าเพื่อนชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กับผมด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มีคำหยาบมากจนเกินไปก็กราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไว้เราเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน